ค่ะสวัสดีค่ะ อีกหนึ่งคลิปที่บ้านอาเนียนนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ตอนนี้ ทุกท่านจะเห็นนี่ร่องที่เรายืนอยู่ตรงกลางนี่ยาวเหยียดเลยค่ะ
ค่ะ
เป็นอะไรเอ่ยคะอา
เป็นที่เก็บปุ๋ยค่ะเก็บปุ๋ยให้ต้นยาง
เป็นที่เก็บปุ๋ย ให้ต้นยาง เก็บยังไงคะนี่
ค่ะ อ่าเบื้องต้นเลยคือเราเอาฟางมาโปะก่อนเอาฟางมาวางวางฟางอัดก้อนนะคะแกะจ้ะแกะแล้วก็วาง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 จ้ะ
อืมวางเป็น อ๋อแกะแล้วก็วางเรียงเลยค่ะ
พอวางเสร็จแล้วเราก็กวาดใบใบยางอะมากบ
อ่า
มากบฟาง
อ่าใบยางนี่เยอะแยะเลยนะคะ
จ้ะ แล้วก็พอกบใบยางเสร็จเราก็เอาปุ๋ย
ปุ๋ยก็คือ
ปุ๋ยขี้วัวขี้ควายเรานี่แหละมาโรยจ้ะ
ขี้วัวขี้ควายนะคะมาโรยอยู่ข้างบนอีก
จ้ะแล้วก็กวาดใบยางทับอีกทีหนึ่งจ้ะ
อ่าหนึ่งชั้น ค่ะ อ่ะ
แล้ว
ทวนอีกนิดหนึ่งก็คืออันดับแรกเลยนะคะนี่เป็นความรู้ให้กับทุกท่านที่จะเอาไปใช้นะคะ นี่เป็นความรู้จากอาเนียนที่ไปศึกษามาแล้วนะคะ ก็คือชั้นแรกก็คือเอาฟางที่อัดก้อนมามาแกะออกแล้วก็ รองเป็นชั้นที่หนึ่ง
วางจ้ะ
พอชั้นที่สองเอาใบยางที่เนี่ยที่ร่วงที่หล่นนะคะ ไม่ได้กวาดทิ้งไม่ได้เผานะคะ
จ้ะ
เอามา อีกชั้นที่สอง นะคะ
จ้ะ
พอชั้นที่สองเสร็จเอาอะไรคะ
ขี้วัวขี้ควายค่ะ
ขี้วัวขี้ควายนี่ขี้วัวขี้ควายเป็นชั้นที่สาม
ค่ะ
พอโรยขี้วัวขี้ควายเสร็จชั้นที่สี่ก็คือ
ก็ กวาดใบยางกบ
กวาดใบยางหรือกิ่งอะไรเห็นไหมตัวนี้ก็เป็นกิ่งอ่าเป็นกิ่งของอ่า
จ้ะ จ้ะ
ขี้เหล็กนะคะแล้วกิ่งไม้อะไรต่างๆนี่เอามา
จ้ะ เราตัด ตัดขยะตัดอะไรเราก็อย่าเอาไปเผาทิ้งเราก็เอามา
อ่าแต่อะไรก็ อ่าเอามาวางไว้ตรงนี้
มาที่ร่องยางเราพอมันเปื่อยแล้วมันก็เป็นปุ๋ย
อ่า อ่าพอเป็นปุ๋ยแล้วมันเกี่ยวอะไรกับยางด้วยทีนี้
จ้ะ อ่ายางเขาจะชอบ อ่าหากินกับอ่าขี้วัวขี้ควายที่เราใส่เป็นถุงๆสมัยก่อนใช่ไหมเราจะวางระหว่างต้น
อืม อืม ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเกษตรกรเราอ่าไม่เข้าใจ การวางระหว่างต้นแล้วเนี่ยเนี่ยที่เคยวางอ่ะ
อ่าอ่า
รากยางเขาก็จะมาโผล่ไอ้ร่องที่เรากรีด
อ่าเหรอ
แล้วเราก็เดินเตะ
อ๋อ เพราะว่าเขาเดิน
จ้าก็เลยไปดูงานก็เปลี่ยนวิธีใหม่ว่าให้เอามาวางร่องกลางไอ้ร่องที่เราเดินต้องทำให้สะอาดเพราะว่ามันมีงูมีตะขาบมีอะไรจ้ะก็ต้องทำให้สะอาด
อ๋อ โอ้อ่า
จ้ะ
เกษตรกรสวนยางฟังไว้นะคะนี่
แล้วไอ้ยางพาราเนี่ยเขาชอบปุ๋ยขี้วัวขี้ควายเพราะฉะนั้นเราต้องเอาเขาไว้ข้างบนจ้ะนั่นแหละอันนี้ยังไม่เป็นอินทรีย์ทั้งหมดนะอันนี้ยังเป็นปุ๋ยสดอยู่
ปุ๋ยพูดง่ายๆคือปุ๋ยอินทรีย์ อ่า อ๋ออ๋ออ๋อ
ถ้าอินทรีย์ต้องไปผสมกับน้ำหมักอินทรีย์ทีหนึ่งจ้ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ทีนี้พอเขาได้กลิ่นปุ๊บเขาก็จะสร้างรากเพื่อที่จะมากินขี้วัวขี้ควายแล้วพอรากเขาขึ้นลอยจากดินมาเขาก็จะได้อากาศไปเลี้ยงเปลือกยาง
อืม อ๋อ
เปลือกยางก็จะหนาเปลือกยางนิ่มแล้วเขาก็สามารถที่จะผลิตน้ำยางให้เราได้
โอ้
จ้ะ
นี่เคล็ดลับเลย
จ้ะ แต่ถ้าเราใส่ปุ๋ยเคมีมันจะเป็นยอดพีระมิด
นะคะ
พอสูงสูงสูงไปปุ๊บเอ่อต้นยางเราหนึ่งดินแข็ง
ใช่แน่นอนเลยค่ะ
จ้ะยางยางไม่ได้อากาศ
ค่ะ
แล้วเวลาคนเขามารับจ้างกรีดพอกรีดไม่ออกเขาก็จะเอายาเร่งมาป้ายต้นยาง
อานั่น
อืม
อืม
ก็ปุไอยางเกษตรกรเราภาคอีสานเนี่ยกรีดไม่ถึงสิบห้าปีก็ตัดต้นขายแล้ว
ใช่ บางคนแค่ สิบ ปี อะอะ
ใช
เอาแค่พนมดงรักเราเนี่ยที่บอกว่าเจ้าแรก
่ จ้ะ
โอ้โฮ ไอ้ตอนนั้นไอ้ราคายางแบบสูงมาก แล้วพอนี่กรีด
จ้ะจ้ะ
ๆ ไปมา ไปมาหยุดเฉย ๆ ไม่ ไม่ออกเลยสิบ
ใช่
ปีแค่นั้นเอง เราก็เอ๊ะ
จ้ะ
มันตั้ง สามสิบสี่สิบ ปี ห้าสิบ ปีนะ
ใช่ เพราะว่าต้นยางมันจะมีน้ำเลี้ยงที่เขาเอ่อรักษาไอ้ดูแลเปลือกของเขาอะ
อืม
แต่ทีนี้พอเราไปป้ายปุ๊บเนี่ยเขาจะเทให้เราทั้งน้ำเลี้ยงทั้งเนื้อทั้งเนื้อยาง
อืม
แล้วพอเทมาปุ๊บเนี่ยจ้ะพอเทมาปุ๊บต้นเขาจะแห้ง
รู้ลึกจริง
พอต้นแห้งแล้วต้นแข็งจะกรีดกรีดแล้วเปลืองใบมีดจ้ะพอต้นมันแข็งมากเปลือกมันแข็ง
อืม อืม อ๋อ อืม ๆ ๆ ๆ
จ้ะทีนี้คนกรีดสู้ไม่ไหวหนึ่งได้น้ำยางน้อยเนาะ
ค่ะ
แล้วก็สองแข็งด้วยเขาก็เลยไปหายาเร่งมาใส่
อ๋อ
บางทีเจ้าของสวนปลูกเสร็จแล้วก็ให้เขากรีดไปดูยังไม่เคยไปดูเลย <laughs> ใช
ใช่ รอรับเงินอย่างเดี่ยวว่าเมื่อไรขายฉันจะไปดูตอนขาย
จริง ใช่จริงๆแล้วอ่ะยางเขาอยู่กับเราได้ถึงห้าสิบปี
อืม เออ
ถ้าเราดูแลเขาแต่ถ้ากรีดเหมือนที่เราทำตามบ้านเราเคยกรีดก็อยู่ได้ไม่ถึงยี่สิบปี
อืม
ก็ต้องตัดเพราะว่า
อืม
จะเป็นยางตายนึ่งเปลือกแห้งเปลือกแตกจ้ะ
ใช่ ดูต้นยางสิคะนี่อ่าเป็นเหมือนกับว่าจะสูงกว่าทุกสวนใน
เออ
ในเขตนี้ด้วยซ้ำนะคะ ที่ ที่ดู ดูนะเขาสูงมาก แล้วก็ต้นสวยมาก อวบมากนะคะ อ่า แล้วร่องกลาง
อันนี้ก็
ทำไมมีไผ่ด้วยคะ
ไผ่กับยางนี่เขาชอบอยู่ด้วยกัน
อ้าวเหรอ
จ้ะเพราะว่าหน่อไม้เนี่ยเขาชอบที่เย็นชอบที่ร่ม
อืม
จ้ะแล้วก็เลยลองเอากิมจูมาปลูกดูแต่อันนี้ผลจะเป็นยังไงยังไม่รู้เพราะเพิ่งจะเริ่มทำเริ่มทดลองแต่อันนี้ไปดูงานที่ปาจีน
อืม อ๋อ แต่แล้ว แล้วเขากอไผ่เขาให้
อ่าจ้ะ
ให้กอใหญ่ไหม หรือว่าเขาต้อง
อ่าไม่ต้องกอใหญ่ค่ะเก็บไว้ไม่ถึงสิบต้น
อ๋อแล้วก็ต้องตัด อ๋อ เก็บไว้ไม่ถึง
จ้ะ
สิบ ต้น
ถ้าเก็บไว้เยอะอ่าหน่อไม้ก็ออกน้อยแต่ถ้าเก็บต้นไว้น้อยหน่อเขาก็จะรีบออก
ใช่ อื
ถึงเวลานั้นเรา
มนี่ความรู้
จะเราก็ขายหน่อไม้แกงขายก็ได้เพราะไก่เรามีเนาะ
อืมใช่ ใช่แกงไก่
แกงไก่ขาย
แกงไก่ใส่กับหน่อไม้นี่ โอ้สุดยอดของความอร่อยอะนะคะ
จ้ะนั่นแหละ จ้ะ
เดี๋ยวจะแกง เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็
เดี๋ยวจะมากิน
อ่าที่สวนนู้นมีย่านางด้วยคนบ้านเราจะกินแกงเปิดเนาะ
<laughs> เออ ใช่ แกงเปรอะนะเนาะ
อ่า จ้ะก็ก็รักษาย่านางเอาไว้
หน่อไม้ ใช่
ถึงเวลานั้นถ้าหน่อไม้เราสมบูรณ์แล้วใช้ประโยชน์ได้แล้วก็จะแกงแกงขาย
อืม อืม ขอบคุณมาก ๆ เลยอาเนียนอู้ได้ความรู้แล้วก็อยากจะแบ่งปันกับอ่า
<laughs> จ้ะ
เอฟ ซี ของครูทัศน์เนาะค่ะนี่ได้ได้ได้ดูคลิปนี้นะสุดยอดมาก ๆ เลย จะได้ความรู้เพราะว่าเราแสวงหาเกษตรกรที่เป็นเกษตรอินทรีย์นี่ค่ะแม้แต่สวนยางก็ต้องใช้เกษตรอินทรีย์เพราะแถวบ้านเราส่วนใหญ่ก็โอ้จะลงทุนกับปุ๋ยแล้วก็ที่นี้มันไม่ได้
จ้ะ จ้ะ ใช หวานเลย
ก็บ่นว่าไม่ได้รา ขาดทุนขาดทุนนะคะ โดยเฉพาะเจ้าของสวน
จ้ะ
นะจ้างเขากรีดห้าสิบห้าสิบแล้วยังตัวเองตัวเองลงทุนปุ๋ยแล้วคนที่ได้อย่างนี้ก็คือคนกรีดนะคะ
ยัง <laughs> ใช่ อันนี้ใส่ปีแรกจะไม่ค่อยยังไม่เห็นผลนะ
นะคะ
ปีสองปีสามถึงจะเห็นผลสามปีเราใส่ทีหนึ่ง
อ๋อ
จ้ะไม่ได้ใส่ทุกปี
อืม
แล้วถ้าเราใส่ปุ๋ยคอกเนี่ยสามปีใส่ทีหนึ่งปุ๋ยเอ้ยขายยางกิโลละสิบห้าบาทก็อยู่ได้
อ่า
อ่ายางก้อนน่ะจ้ะเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยทุกวัน่ใส่ปุ๋ยทุกปีจ้ะมันก็จะลด
อืม ใช เพราะเราอืมเราไม่ได้ลงทุนอะไรมากค่ะ
จ้ะลดต้นทุน
โอ้ยเป็นความรู้ที่สุดยอดเลยค่ะครูทัศน์ได้นี่ก็คือสุดยอดมากๆขอบคุณอาเนียนอีกหนึ่งครั้งค่ะ
จ้ะ จ้ะ จ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมติดตามนะคะ จะมีอะไรดีๆมาให้ทุกท่านได้ รับรู้แล้วก็เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเองค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ที่สวน